เมียฝรั่งเสี่ยงตาย ตึกอันตราย ทำไมไม่หางานใหม่ทำ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอา เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวนพริกน้อยๆสวนดอกไม้น้อยๆของยายลินเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ยายลินก็ มีคลิปนี่มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะตอบ เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาก็คือน้องวันนะคะช่องของไทยชามเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดบ่ทันได้รู้จักช่องของไทยชามเดนมาร์กก็แวะ ให้กำลังใจน้องเขาได้นะคะน้องวันเราเป็นคนที่น่าฮักน่าฮักพี่น้องจ๊ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ยายลินก็สิมาเว้าให้ฟังถึงเหตุถึงผลเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังตึกนี่มันอันตรายเอ่อในแต่ละมื้อเฮ็ดงานเสี่ยงตายเนาะค่ะเนาะ เอ่อเป็นหยังคือสิบ่คือบ่หางานใหม่งานหลายกะด้อกะเดี้ยคือบ่หางานใหม่เฮ็ดที่มันบ่ต้องมาเสี่ยงขนาดนี้ยายลินก็สิมาเว้าให้ฟังถึงแง่ มุมของชีวิตในการทำงานในประเทศอังกฤษนะคะ ในมุมของยายลินเอง อืม แดดแดดเบิดแล้วพี่น้อง ค่ะ การเฮ็ดงานของยายลินที่อยู่ใน บริษัทนี่นะคะยายลินเฮ็ดงานของหลวงค่ะพี่น้องคะอ่า ถึงแม้นว่าสิเป็นงานทำความสะอาดเป็นพนักงานทำความสะอาดอ่า ก็ อยู่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้องบ่ว่าสิเฮ็ดของหลวงก็ดีบ่ได้เฮ็ดของหลวงก็ดีก็ดีเบิดพี่น้องแต่เนื่องจากว่างานที่ยายลินเฮ็ดอยู่เนี่ยเป็นของหลวงเนี่ยเพิ่นสิมีความคุ้มครองอ่าสวัสดิการ ในหลายๆอย่างที่ดีกับเราค่ะพี่น้องคะเฮ็ดของบริษัทเอกชนก็ดีอยู่แต่ว่าเท่าที่ยายลินสอบถามมาเพื่อนๆของยายลินนั่นจั่งน้องเล็กนี่เลาก็เฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่ในโรงเรียนนะคะแต่ว่าเป็นบริษัทของเอกชนดังนั้นการลาป่วยการลากิจต่างๆของเขาค่อนข้างจะอ่ายากแหน่จักหน่อยแต่สำหรับของยายลินนั่นมันมีการอะลุ่มอล่วยมันมีการดูแลพนักงานได้ดีอยู่พี่น้องจ๋าค่ะยายลินก็เลยจำเป็นต้องอยู่อยู่นี่ สิบสาม สิบสี่ปีที่ยายลินมาอยู่อังกฤษยายลินก็เฮ็ดงานให้ อ่า เฮ็ดงานอยู่กับหลวงนี่สิบสามปีเต็มๆแล้วค่ะพี่น้องคะอ่าการดูแลของเพิ่นก็ดีอยู่แม่นอยู่ค่ะในตึกที่ยายลินทำงานนี่มันค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นก็บ่ได้เกิดขึ้นซุมื้อดอกค่ะบ่ได้เกิดขึ้นซุมื้ออ่าโดนๆสิมีเหตุการณ์อ่าวิ่งไล่แทงกันแหน่หยังแหน่เอ่อตีกันแหน่หยังแหน่ก็เนื่องจากว่าสถานที่ที่ยายลินเฮ็ดงานหม้องนี้มันมันศูนย์รวมสารพัดเนาะค่ะเนาะผู้ดีก็มีผู้บ่ดีก็มีผู้ออกคุกออกตารางมาแล้วก็มาถ่อนกันอยู่นี่เพื่อที่ รัฐสิได้หาหม้องอยู่หม้องเซาให้เพิ่นอยู่เป็นกิจจลักษณะเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วสถานที่ที่ยายลินทำงานเนี่ยมันก็เลยมีทั้ง อ่ ความเสี่ยงหลายๆอย่างแหน่ แต่ละมื้อก็อาศัยโชคเอานั่นล่ะพี่น้อง แต่ละอันมื้อแต่ละวัน แต่ว่าตำรวจเพิ่นก็มา เอ่อ บ่ขาดสายนะคะ ตำรวจสิแวะมา อ่า บ่ว่าสิเป็นมาจับก็ดีนะคะ อ่า บ่ว่าสิเป็นหัวขโมยค่ะ ต่างๆนี่ตำรวจสิเข้านอกออกในในตึกที่ยายรินทำงานประจำจนยายรินคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นี่แล้วพี่น้องคะค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เราสิหางานใหม่ย้ายงานใหม่เนี่ย เอ่อ ในช่วงอายุของยายรินเองก็ห้าสิบแล้วเนาะค่ะเนาะ การที่เราสิโยกย้ายจากหม้องเก่าไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ก็คงจะบ่เกินงานทำความสะอาด หรือว่าเฮ็ดงานใน care home นะคะ เฮ็ดงานใน care home ก็คือดูแลคนชรา เราก็ต้องไปฝึกไปเรียนไป train พี่น้องคะ เพื่อที่สิเข้างานนั้นๆ ซึ่งการโยกย้ายงานในประเทศอังกฤษนี้ไม่ได้ง่ายนะคะ กว่าเราสิ หรือว่าในต่างประเทศอื่นๆก็ดีค่ะ เอ่อ บ่ได้ง่ายค่ะพี่น้อง กว่าเราสิได้งาน กว่าเราสิได้สัมภาษณ์ เอ่อ กว่าเราสิโน่นนี่นั่น มันถ่วงเวลาการทำมาหากินของ ของยายรินค่ะ ยายรินก็เลยเลือกที่สิทนอยู่ในตึกหลังนี้ ทนอยู่ในสถานที่ทำงานนั้นๆนะคะ ก็อาศัยเสี่ยงดวงเอา อ่า คันบ่ฆ่าสิตายก็คือสิบ่ตายดอกค่ะ หูต้อง หูตาต้องไวพี่น้องคะ คันมี resident ใช้มีดใช้ในครัว ยายรินก็สิไปถูหม้องใหม่ ไปเฮ็ดหม้องใหม่ จนกว่าบุคคลผู้นั้นเหล่านั้นสิออกไปอยู่ห้องส่วนตัวเขาแล้ว ยายรินจั่งค่อยย้อนกลับมาทำความสะอาดในห้องครัวอีกเทื่อหนึ่งนะคะ นี่คือวิธีที่ยายรินหลีกเลี่ยงที่ อ่า สิได้ดูแลเจ้าของนะคะ ฟังเบิ่งก็เป็นการโหดร้ายแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่ได้โหดพอปานใดดอกค่ะ โดยความที่ยายรินชินแล้วพี่น้องค่ะ ยายรินชินกับ อ่า เหตุการณ์นั้นๆ บ่ว่าสิเป็นศพที่ตายอยู่ในตึกจนเน่านะคะ <laughs> จนเน่าจนเหม็นค่ะ พนักงานทำความสะอาดจั่งยายรินนี่ล่ะก็สิถูกกลิ่น ก็สิ อ่า มีสิ่งแปลกปลอมอิหยังเราก็ต้องฟ้าวไปรายงาน officer เพราะว่า officer แต่ละคนเฮ็ดงานต่างชั่วโมงต่างเวลานะคะ กะกลางคืนต่างหาก กะกลางวันต่างหาก ซึ่งตึกที่ยายรินอยู่นี่ อ่า officer สิหลายคนเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชาย แต่ละชั้นสิมี security door เบิดค่ะพี่น้องคะ ผู้อยู่ข้างล่างสิขึ้นไปหาผู้อยู่เทิงเทิง ก็ขึ้นไปได้แค่นำลิฟต์แต่บ่สามารถเข้าทะลุปรุโปร่งหากันได้ นอกจากคนในชั้นนั้นๆสิมาเปิดประตูให้ เพราะมันจะเป็นประตู security ทุกคนจะต้องมี fob fob ซึ่งเป็น อ่า ตัวที่ไปแตะกับประตูเพื่อให้ประตูเปิดออกได้ค่ะ ดังนั้นแต่ละชั้นที่มีเรื่องกัน บางเทื่อก็สิอยู่สนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีกล้องทั่วตึกทั่วทุกมุมค่ะหม้องนี้น่ะค่ะ ดังนั้นแล้วอันตรายบ่ก็อันตรายอยู่ในใน อ่า ในแต่ละมื้อพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อใดเลิกงานยายรินก็หันใจอิ่มล่ะพี่น้องเออบ่ตายดอกมื้อนี้ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นลุ้นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานก็ลุ้นไปค่ะพี่น้อง ค่ะอ่าบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยโอเคปานใดแต่บาง family อย่างเช่นเอ่อคนไร้บ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาแบบ family จั่งซี้มันก็สิมีชั้นมีโซนสำหรับโซน family เขาเอิ้นโซน safe zone เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบ่เอาไปไว้ปนกับวัยรุ่นติดยาหรือว่าคนออกคุกออกตารางมาเพิ่นก็สิจัดไว้เป็นเป็นโซนของไผของมันดังนั้นแล้วถ้าบุคคลเหล่านั้นมีเรื่องกันก็สิเป็นเฉพาะในโซนของพวกขี้ยานะคะหรือว่าลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าต่างๆพี่น้องอยู่ในนั้นมีทุกรสแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องการหางานนะคะเรื่องการหางานมันเป็นเรื่องยากสำหรับยายรินที่สิโยกย้ายไปเฮ็ดงานหม้องใหม่เพราะว่าอยู่หม้องเก่าก็สิบสามปีถ้าเราไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ก็ต้องไปทำความสะอาดทางพู้นเขาก็สิสัมภาษณ์เราเดะว่าเธออยู่นั่นมาสิบสามปีก็ทำความสะอาดทุกอย่างดีอยู่แล้วทำไมถึงย้ายมาที่ใหม่เขาสิสัมภาษณ์เราเดะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิเบิ่งเนี่ยเพิ่นสิรับบ่รับเราก็อีกเรื่องหนึ่งเดะพี่น้องการหางานในต่างแดนการที่สิได้งานแบบถาวรการที่สิได้เจ้านายที่เข้าใจเราแล้วก็เอ่อระบบต่างๆที่เรามันถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้วน่ะมันสิได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็บ่คือในจุดที่เราเป็นอยู่นั่นน่ะพี่น้องค่ะดังนั้นยายรินก็เลยต้องอดทนอยู่หม้องเฮ็ดงานเก่าอดเอาพี่น้องคะอีกอย่างหนึ่งการทำงานอยู่หม้องของยายรินอยู่นี่ก็มีความสำบายใจเจ้านายบ่ได้มาจี้มาจู้จี้จุกจิกพอปานใดค่ะยกเว้นเสียแต่ว่าอ่าเพิ่นต้องการให้เราทำความสะอาดในจุดใดเพิ่มเติมเพิ่นก็สิมาหาอยู่ตึกเพิ่นก็สิมาบอกพนักงานในตึกซึ่งมีนำกันสามคนนะคะยายรินเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่ในตึกนั้นนอกนั้นสิเป็นคนอังกฤษค่ะพี่น้องคะค่ะสามคนนี้เราสิช่วยกันถ้าชั้นใดชั้นหนึ่งสกปรกหลายหรือว่าต้องใช้เครื่องขัดนี่ก็ต้องไปช่วยกันพี่น้องอ่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะพี่น้องคะช่วยเหลือกันค่ะมันก็มีความสุขในการทำงานอยู่ในเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่พี่น้องค่ะยายรินก็เลยอดเอายายรินบ่อยากไปเริ่มต้นงานใหม่เพราะว่าการเราไปเริ่มต้นหม้องใหม่ต้องไปเรียนรู้เพื่อนใหม่ต้องไปเรียนรู้เจ้านายใหม่บอสใหม่ supervisor ใหม่กับคุณอาจสิโชคดีถ้าถูก supervisor ถูกบอสที่ดีถ้าคุณโชคบ่ดีถูก supervisor บ่ดีบอสบ่ดีจู้จี้จุกจิกเฮ็ดดีปานใดก็บ่ถูกใจนี่เจ้าสิได้นั่งไห้เด้อพี่น้องค่ะไห้น้ำตาพังยาวๆกลับบ้านทุกมื้อนะคะซึ่งยายรินอยู่ในจุดนั้นมาแล้วค่ะพี่น้องคะดังนั้นแล้วสถานที่ทำงานของยายรินถึงแม้ว่ามันจะเป็นตึกอันตรายถึงแม้ว่าเราจะเสี่ยงตายในบางครั้งบางวันบางคราวแต่ว่าในส่วนดีๆก็มีหลายอยู่พี่น้องด้วยหนึ่งยายรินมีความผูกพันกับ ตึกที่ยายรินทำงานถึงแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเข้าๆออกๆ เปลี่ยนหน้ามากหน้าหลายตาเข้ามา แต่ว่าในความรู้สึกของยายริน ยายรินเปรียบเสมือนที่ทำงานเหมือนดังครอบครัวไปแล้วค่ะพี่น้องคะอ่า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าติ อ่า ในแต่ละมื้อไปก็ได้เสียงหัวเราะ มีโอกาสได้เฮ็ดให้คนยิ้มแย้มแจ่มใส มีโอกาสได้ อ่า แชร์เสียงหัวเราะกับบุคคลที่อยู่ในตึกนั้นนะคะ ผู้เพิ่นดีจั่งผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้ อ่า เพิ่นมารยาทดี เพิ่นก็ดีดีพี่น้อง ยายรินก็ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งสิ่งดีดีจากตึกอันตรายนี่นะคะ ในมุมบวกยังมีสิ่งดีๆให้ยายเรียนได้ชื่นชมได้เรียนรู้ไปค่ะ ในมุมลบก็มีเพียงแค่การระวังตัวอันตรายที่สิเกิดขึ้นในรอบด้าน มันสิเกิดขึ้นวินาทีใด ช่วงใด อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับโชคอีกล่ะค่ะพี่น้อง คันดวงซวย <laughs> ก็สิถูก เอ่อ คนโรคจิตเนาะค่ะเนาะ บางคนฝรั่งเขาโรคจิต เขา mental หม้องนี้ค่ะ บางเที่ยเขาต่อต้านคนเอเชียจั่งซี้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้ ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลา อ่า ผิดกับผิดคนเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วก็ระวังตัวเอาค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจให้ความห่วงใยมาเด้อค่ะเด้อ ยายรินก็สิสู้ไปคือเก่านั่นล่ะค่ะ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เฮ็ดงานอยู่ในต่างแดนนี่ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็ให้สู้ต่อไป อดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าอันใดมันพอโยกย้ายได้เราก็โยกย้าย อันใดเรา เรามีความ อ่า สุขกับจุดที่อยู่เราก็อยู่ไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยายรินมีมาแบ่งมาปันหลายเติบถึงตึกอันตราย เป็นหยังยายรินคือบ่โยกย้ายงาน ยายรินก็มาเว้าสู่ฟังให้พี่ให้น้องฟังในแง่มุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ